สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand Channel นะครับ ก็วันนี้ก็มากันเช่นเคยนะครับในการวิเคราะห์ทองคำ Forex และก็ Bitcoin นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับเอาไปวางแผน ในการเทรดวันที่ 24-28 สิงหาคมนะครับสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมนะครับสไตล์การเทรดการวิเคราะห์ของเราเป็นยังไงนะครับผมแนบลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับจะได้ชมการวิเคราะห์ กันได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากเข้ามาเป็นชุมชนสังคมแห่งการเรียนรู้ก็เข้ามาที่ Trader Academy Thailand นะครับ ใน Facebook Group นี้ก็จะมีการแชร์ความรู้ดีๆแนวคิดดีๆนะครับหรือประสบการณ์ดีๆของเพื่อนๆบ้างของผมเองบ้างนะครับเข้ามาแชร์กันได้เลยนะครับไม่ได้ยึดติดสำนักไหนสำนักไหนนะครับแชร์ได้หมดเลยนะครับอ่านกติกากันก่อนนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็เดี๋ยวไปวิเคราะห์ กราฟกันเลยนะครับ สำหรับการวิเคราะห์นะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ทองคำนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไล่คู่เงินนะครับตามอักษรตัวหน้าตัว A ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับพวกกลุ่ม commodity ผมเอาไว้ท้ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำมันหรือ Bitcoin นะครับ มาเริ่มที่ทองคำนะครับทองคำ2สัปดาห์ก่อนก็ย่อลงมาให้เห็นแล้วนะครับแล้วแนวรับที่เราตีไว้นะครับก็ลงมา test แล้วก็ มีเด้งสวนขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้ลงมาที่แนวต้านอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันศุกร์ ทำเหมือนจะเป็นแท่ง pin bar นะครับ ทีนี้เป็น pin bar ที่สวยไหมนะครับดูที่ราคาปิดนะครับถ้าราคาปิด นะฮะนับจาก ด้านที่เราอยากให้มันไปอะเนาะนะครับย่อลงมา แล้วก็เด้งขึ้นไปปิดได้เหนือ 30% ผมว่าจะเป็น pin bar ที่สวยทีนี้เราก็เอา Fibo ที่เราทำแบบพิเศษเอาไว้ก็คือ จาก level 0นะครับย่อลงมาถึง 30% เนี่ย มันย่อลงมาแล้วราคาปิดเหนือ 30% หรือเปล่านะครับ ตัวสัญญาณตัวนี้ก็ ยังไม่เรียกว่าไม่ perfect แล้วกันนะครับก็คือราคาปิดลงมาต่ำกว่า 30% นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ย ก็ผมอยากให้มันปิดเหนือเส้นไอ้ 30% เนี่ยขึ้นไปมากกว่านะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้สัญญาณก็ยังไม่สวยนะครับถ้าเป็นผมก็อาจจะยังไม่เข้าเล่นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันใช้ได้แล้วแหละแบบเนี้ยผม test มาผม เทรดมาแบบเนี้ย ใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาเล่นเอานะครับ เรื่องการ backtest นี่สำคัญนะครับสำคัญก็คือมันทำให้เราเห็นรูปแบบ หรือว่า pattern แท่งเทียนซ้ำๆซ้ำๆนะครับ เราทำไปเรื่อยๆในการ backtest นะครับพอถึงเวลาที่เทรดจริงเนี่ยมันเกิดสัญญาณขึ้นเราจะจำได้ว่า แท่งเทียนแบบนี้ pattern แบบนี้มันทำกำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับตามอย่างผมเนี่ยที่บอกว่า 30% ก็คือผมก็ backtest นะครับ ว่า ถ้ามันปิดแบบนี้มีโอกาสที่จะ ชนะ มีโอกาสที่จะแพ้มากกว่ากันนะครับ ซึ่งถ้าแนวทางผมเนี่ยก็คือถ้ามันปิดต่ำกว่า 30% เนี่ยมันมีโอกาสที่จะแพ้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ยังไม่เล่นนะครับ หรือว่าที่ผมมักจะ ทักเพื่อนๆก็คือโมเมนตัมนะครับ แท่งเทียนแท่งเนี้ยขนาดมันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับ 2-3 แท่งก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราเห็นโมเมนตัมมันแรงนะครับแรงลงแรง แต่ว่าสวนเนี่ยเล็กเบา ก็อาจจะยังไม่พิจารณาเล่นมันก็ได้ รอดูอีกหน่อยก็ได้นะครับ ถ้าไม่เล่นก็ไม่เสียหายนะครับ ไปดูคู่เงินต่อไปนะครับก็เริ่มจากตัว A นะครับ A CAD สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ขึ้นไป test ด้านบนละนะครับ ยังไม่ขึ้นไปเล่นแนวบนเนาะ ทีนี้ลงมาเล่นแนวล่างนะครับ ตอนนี้ลงมาถึงใกล้ถึงโซนที่เราต้องการแล้วโซนแนวรับตรงนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเพื่อนๆรอดูเนาะ ถ้าเกิดสัญญาณบริเวณนี้นะครับ buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ take profit ระยะสั้นๆ ก็ตรงนี้นะครับ ตรงแนว ที่แนวต้านถัดไปนั่นเองนะครับ A ฟรังนะครับ ตอนนี้sideway อยู่บนกรอบที่เรา เล็งไว้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมา 5 วันเนี่ยก็ยังไม่เกิดแท่งเทียนอะไร ยังไม่เกิดสัญญาณสวยๆ ที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นยังรออยู่ที่แนวเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ลงมาเล่นที่แนวที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็รอสัญญาณเท่านั้นเองนะครับ ก็ buy ขึ้นไปนะครับ AJ นะครับ AJ ขึ้นไปติดแนวต้านนะครับ แล้วก็เราก็รอเหมือนเดิม รอที่แนวล่างนี่แหละนะครับ เล่นคล้ายๆกันเลยนะครับตระกูล A เนี่ยก็รอให้มันลงมา test เกิดสัญญาณบริเวณนี้นะครับ buy ขึ้นไปแล้วก็ take profit ที่แนวต้านถัดไปเล่นกันง่ายๆแบบนี้ครับ AU นะครับ AU ก็คือ ยังรออยู่ที่แนวรับเลยนะครับ ยังไม่เกิดสัญญาณอะไร CAD ฟรังนะครับ CAD ฟรังราคาไหลลงมาแล้วก็เด้งขึ้นมาตอนนี้นะครับมาถึงจุดที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราเกิดสัญญาณที่เราต้องการนะครับ ก็คือตัว Inside Bar นะครับ Inside Bar ประกอบด้วยตัวที่เป็นแท่ง Mother Bar คือแท่งนี้นะครับ แท่งเทียนใหญ่ๆ ตัวนี้ Mother Bar แล้วก็มีแท่งเทียนที่ปิดอยู่ภายใน High กับ Low เนี่ยอยู่ในแท่งของ Mother Bar นะครับ เราเรียก pattern ตรงนี้ว่า Inside Bar นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังไม่ได้ break out นะครับ เราจะเล่นก็ต่อเมื่อมัน break out นะครับ ทีนี้เราเลือก break out ด้านไหนนะครับ ถ้ามัน break out ด้านบนเราเล่นไหมนะครับ เรายังไม่เล่นเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มองว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับ เรายังดูภาพรวมว่ามันยังเป็น Trend แนวโน้มขาลง เพราะฉะนั้น break out ที่เราต้องการคือเรารอให้มัน break out ด้านล่างนะครับ พอ break out ด้านล่างลงมานะครับ เราถึง sell stop เข้าไปนะครับ ทีนี้ถามว่า ถ้าเพื่อนๆติดตามกันมานานเนาะ Trend Level Signal แล้วก็ Risk Reward Ratio โดยเฉพาะ Risk Reward Ratio เนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะครับ เราก็วัดว่าถ้าเราเข้าตรงนี้นะครับ stop loss ด้านบนนี้นะครับ Take Profit ที่ 2R อยู่ตรงไหนโอ้โห 2R นี้อยู่ตรงนี้เลย เพราะว่าแท่ง Mother Bar มันกว้างมากนะครับ ทีนี้ ถ้ามันเป็นลักษณะที่มันกว้างขนาดนี้ เราถือไหวไหม เราทนไหวไหมที่จะรอมันแกว่งจนกว่าจะมาถึง 2R ตรงนี้นะครับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่ถือยาวขนาดนั้นหรอกนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเล่นมันนะครับ เพราะฉะนั้นการ breakout ตรงนี้ก็ต้อง stop loss ตรงนี้นะครับ หรือ เพื่อนๆที่บอกว่าเอ้าผมรอได้นะครับ ก็เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้ง take profit ตรงนี้นะครับ แต่สำหรับผมถ้าเป็นคู่นี้ผมก็ยังไม่เล่นนะ เวลาผมเล่นผมก็เล่นระยะ ไม่ยาวมากไม่สั้นมากนะครับ คือถ้ามันมีจังหวะเข้าตรงนี้ ผมก็จะดูประมาณตรงนี้เลย โทษครับ ประมาณ low ตรงนี้เท่านั้นเอง พอ low ตรงนี้ได้แค่ 1R ผมก็ไม่เล่น เพราะมันไม่ได้ตาม risk reward ratio ที่ผมต้องการนะครับ risk reward ratio นี่สำคัญมากนะครับเพื่อนๆ เพราะถ้าเราแพ้เนี่ย ต่อให้แพ้ติดกัน 5-6 ครั้งเนี่ยนะครับ เราชนะแค่ 3 ครั้งมันก็คืนทุนแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาแต่คอยเก็บ เอาแค่คุ้มทุนเนี่ย 1R นะครับ เพื่อนๆก็ต้องหา ระบบเทรดที่มันมี win rate มากกว่า 50% ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้า take profit 1R เนี่ย ผมว่า 50% ตามเทคนิคของเราเนี่ยได้ง่ายๆ สบายๆ อยู่แล้วนะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะต้องทำให้เราเข้าเทรดบ่อย แล้วก็ทำกำไร ได้ค่อนข้างยาก เพราะ1ต่อ1เนี่ยก็มีโอกาส 50-50 นะครับ ต้องลอง test ดูนะครับเพื่อนๆ EG ครับ EG คู่นี้ลงมาเล่นที่แนวรับแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาลงมาเนี่ยดูมันไม่ค่อยเคารพแนวรับตรงนี้เท่าไหร่เลยนะครับ เราอาจจะดูแล้วว่ามันไม่ได้เล่นแนวนี้หรือเปล่านะครับ มันมีสร้างเล่นเส้น แนวรับแนวต้านใหม่ไหมนะครับ ถ้าเราจะมองก็ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ลงมาตรงนี้ แต่ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันเป็น swing low ของชุดนี้แล้วหรือยังนะครับ แต่ว่าถ้า pattern แท่งเทียนเนี่ยมันลงมา เป็น tail bar แบบนี้เนาะนะครับ แล้วลงมา test ที่แนวรับเนี่ย ส่วนใหญ่มันกำลัง จะบอกเราว่ามันพยายามสร้าง swing low ตรงนี้แหละนะครับ เหมือนคล้ายๆแท่งนี้เลยนะครับ มันพยายามสร้าง swing low ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาตรงนี้มันเป็น swing low ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับ ที่มันเป็น 2 จุดตรงนี้ แต่ยัง confirm ไม่ได้เนาะเพราะเรายังหา reference อ้างอิงก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยนะครับ เอาที่มัน swing low ที่มันมีก่อนหน้า หรือเราดูไกลขึ้นอีกนิดนึง ก็เห็นภาพนี้นะครับ ก็ลองขยับดู ผมกำลังดู low จุดนี้นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งก็ยังไม่ใช่จุดที่มันลงมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดูเส้น level เนี่ยก็ แล้วแต่เราจะพิจารณาเนาะ แต่ให้พิจารณาตัวใกล้ๆไว้ก่อนนะครับ ตัวใกล้ๆมักจะส่งผลนะครับ ยกเว้นพวก all time high new low ลงไปเนี่ย เอ้ยโทษครับ all time high หรือว่า low สร้าง low ใหม่ในรอบปี 2 ปีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย นะครับ เราถึงจะย้อนหลังกลับไปดูเยอะๆนะครับ เพราะมันหา reference ในปีไม่ได้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเราจะเล่น safe safe นะครับอย่างตัวนี้ถึงแม้จะดูเป็นสัญญาณก็ดีก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่สัญญาณที่ แนวรับที่เราต้องการ เพราะเมื่อกี้แนวรับเราอยู่แนวไหนนะ แนวรับอยู่ตรงนี้เนาะ แนวรับเราอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้มันลงมา ถ้ามันเป็น new low แล้วเราก็ขยับได้ ก็ขยับตรงนี้ แต่จะเป็น new low ได้ต้องรอดูสัก ผมว่าสัก 2 อาทิตย์นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าวันจันทร์มันเปิดลงมา ตรงนี้ก็ไม่ใช่ไม่ตรงนี้มันไม่ใช่ swing low แล้วนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ลงไป ถ้ามันเป็นอย่างนี้ลงไปเราทำยังไงดีนะครับ เราก็รอให้มันเด้งขึ้นมา แล้วตรงเนี้ยกลับละ เป็นแนวโน้มขาลงละ เพราะว่ามันทำ low ใหม่ เทียบกับอันนี้นะครับ พูดหลายอย่างปนกันเพื่อนๆงงไหม อันนี้ high swing high เดิมนะครับ swing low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  แต่ว่าถ้าเราจะมองชุดใหญ่หน่อยก็เอา low นี้ เพราะฉะนั้นถ้าทำ low ต่ำกว่าชุดตรงนี้ลงไปนะครับ ปรับเป็นแนวโน้มขาลงได้นะครับ เมื่อกี้แนวรับที่เราวางไว้มันอยู่ตรงนี้ต่างหากนี่ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าตีเส้นนี้ไว้อีกเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ หลุด low ตรงนี้ไปไม่เล่น buy แล้วนะครับ เพราะมันจะกลับเป็นขาลง เพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดลงไปก็รอเด้งขึ้นมาแล้วก็ sell นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หลุด ถ้ายังไม่หลุดก็ยังมอง buy ได้อยู่นะครับ มันเล่นแนวล่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ หลุด ตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ กลายเป็น sell ตรงนี้แทนนะครับ EJ นะครับ EJ ก็ขึ้นมาลงมา test ที่แนวรับปุ๊บ มันก็เด้งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งรอมาดูเล่นที่แนวรับตรงนี้ สัปดาห์หน้าก็รอที่แนวรับตรงนี้นะครับ Signal นะครับ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะครับ EN นะครับ EN ก็เล่นในกรอบนะครับ แล้วก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ พยายามขึ้นมา test ด้านบนนี้แล้วนะครับ แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ มีการเทไปนิดนึงแล้ว นะครับ ถ้ายังไม่ถึงก็ไม่มีสัญญาณอะไรให้เล่นนะครับ ก็รอต่อไป EU นะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็เด้งเด้งเด้งแล้วก็เทเทเทนะครับ ก็ยังลอยที่แนวรับตรงนี้นะครับ เล่นง่ายๆครับของเราวิเคราะห์ง่ายๆ บางทีเพื่อนๆ ถ้าเข้าใจเทคนิคที่ผมวิเคราะห์แล้วเนี่ย บางคนก็ บอกว่าเอ้ยไม่ต้องดูแล้วก็ได้นะ <laughs> แต่ถ้าเป็นกำลังใจให้กันก็มาแวะมาดูเพิ่มยอดไลค์ให้หน่อยนะครับ หรือแชร์ไปก็ได้นะครับ แชร์ไปก็ได้หรือว่า Subscribe ไว้ครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ EA นะครับ GA ครับ GA ยังไม่ขึ้นมาที่แนวต้านที่เรามองไว้ก็ข้ามไปเลยนะครับ GCAD เล่นอยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าลงมาที่แนวรับก็ใครสนใจพิจารณาเล่นก็เล่น buy ขึ้นไปกันนะครับ ก็คงวิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยสักพักนะครับ GCAD GJ นะครับ ที่สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเราอยากเห็นภาพการทะลุ Inside Bar ชุดนี้ขึ้นไป นะครับ แต่ว่ายังไม่ทะลุนะครับ หรือว่าถ้ามันทะลุไปแล้วย่อมาที่แนวรับมีสัญญาณเราจะ buy ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ มันกลับเป็นการทะลุ ตัว mother bar ด้านล่างมากกว่านะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่สัญญาณที่เราต้องการ เพราะเรามองว่ามันจะขึ้นแล้วนะ เพราะเราดูว่ามันสร้าง swing high swing low ขึ้นไปได้ใหม่ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็ยังมองว่ามันขึ้นอยู่นะครับ ยกเว้นว่า ถ้ามัน หลุด low ชุดนี้มาก็ pattern ก็ดูเหมือนจะเป็นการกลับตัวขาลง แต่มันก็ยังไม่ครบเนาะ ถ้าทะลุลงมาตรงนี้นะครับ ก็ต้องรอมันขึ้นไปสร้าง swing high ใหม่นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นว่ามันเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ GJ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าตอนนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือ รอให้มันทะลุ ขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็ ลงมา test นะครับ ยังรอเหมือนเดิมนะครับ GN นะครับ GN เนี่ยเรายังมองลงอยู่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ พุ่งทะลุแนวต้านของเราขึ้นมานะครับ โดยที่ไม่มีสัญญาณอะไรเลย 5 แท่งเนี่ยนะครับ ยังไม่มีสัญญาณที่แนวต้านตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านถัดไปที่มันจะขึ้นไป test ก็คือด้านบนนะครับ แต่ GN ดูท่าทางเขาน่าจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เพื่อนๆดูเนาะไม่มีแทบไม่มีย่อเลยนะ ต่อไปเป็น GU นะครับ GU ขึ้นมา test ที่แนวต้านนะครับ ก็เริ่มมีการย่อตัวให้เห็นมีการ take profit แล้วนะครับสำหรับคนที่ถือมานะครับ วิธีการเล่นของเราก็คือเรายังรอที่แนวรับเหมือนเดิมนะครับ บริเวณนี้ นะครับ ถ้ามีก็ buy ขึ้นไปครับ หรือว่าถ้าสัปดาห์หน้ามันทะลุขึ้นมานะครับ แล้วก็รอมันย่อแล้วก็ buy ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ของเราจริงๆวิเคราะห์กันง่ายๆเนาะก็ดู Trend เพื่อบอกหน้า buy หรือหน้า sell นะครับ แล้วก็ดู level ที่สำคัญ แล้วก็รอสัญญาณ ให้เกิดเท่านั้นเอง เรามีแค่นี้ นะครับ วิธีการเทรดแบบนี้ก็ง่ายๆครับ NJ นะครับ NJ ก็ตอนนี้ลงมา test ที่แนวรับแล้วนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณที่เกิดขึ้นคือตัว Inside Bar นั่นเอง ผมเอาขนาดไหนดีขนาดนี้แล้วกันเพื่อนๆเห็นเนาะ ตัวนี้เป็น Master Bar นะครับ ตัวนี้เป็น Inside Bar นะฮะ ทีนี้เราก็รอให้มัน break out ด้านบนขึ้นไปนะครับ ด้านบนของตัว Master Bar นะครับ Buy Stop ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ Take Profit อยู่ตรงไหน 1R 2R บริเวณยอดนี้นะครับ NJ มี Signal ให้เล่นแล้ว <coughs> ต่อไปครับ มี Signal ให้เล่นแล้วนะครับ ทะลุขึ้นไปก็เล่นได้เลยนะครับ NU นะครับโอ้คู่นี้ก็ correlation กับ NJ นะ pattern เหมือนกันเดะนะครับ High กับ Low นะครับ ตัวนี้เป็น Inside Bar นะครับ วิธีเล่นก็เหมือนกัน ทะลุ High ขึ้นไปก็ Buy Stop ขึ้นไปนะครับ 2R อยู่ตรงไหนเพื่อนๆก็ถ้าปรับเป็น Fibo เหมือนผมก็กลางเลยนะครับ กลับกันกลับกัน 2R อยู่ด้านนี้โอ้โหทะลุ high ไปหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้น stop loss ตรงนี้มันก็จะกว้างนิดนึงนะครับ กว้างทำให้ตัว take profit เนี่ยเราต้อง take ลุ้นให้มันทะลุ break high ไปนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังอ๋อตรงนี้อาจจะขึ้นมา test ที่ high นี้ก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นก็คือถ้าใครจะถือเนี่ย ก็ถือให้มันทะลุ high อันใกล้ก่อนก็แล้วกัน นะครับ ก็สูสีนะครับลุ้น ได้ลุ้นได้นะครับ รอให้มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ทะลุ high นี้ขึ้นมานะครับ เรา take profit ตรงนี้แหละนะครับ UCAD นะครับ UCAD ก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรนะครับ ไหลลงไปเรื่อยๆ รอ test ขึ้นด้านบนนะครับ ค่อย sell นะครับ U หยวนก็เหมือนกัน นะครับ ไหลลงไปยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ลงไป test ที่แนวรับตรงนี้แล้วนะครับ แนวรับตรงนี้ ถ้าผมตีก็จะเป็นแนวนี้มากกว่า มี reference สัก 2 จุดก็คือจุดนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ ตอนนี้ลงมาพัวพันแล้วนะครับ ลงมาพัวพันตรงแนวรับตรงนี้นะครับ ตอนนี้หลุดลงไปเด้งขึ้นมา ขออภัยครับ เด้งขึ้นมา รอสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณสวยๆก็ เล่นได้นะครับ sell UJ หลังจากขึ้นมา test ด้านบนก็ไหลลงไปนะครับ แต่ว่ามันเป็น สามเหลี่ยมแคบลงเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนจะยังไม่เลือกทางแต่ใกล้แล้วนะครับ ถ้าตอนนั้นบอกไปว่าถ้าเล่น sell ได้เปรียบกว่านะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ แต่ถ้าลงไปข้างล่างจะ buy ไหม ถ้าเป็นผมก็ยังไม่ buy เนาะนะครับเพราะว่ามันก็ดูเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นี่นะครับ แนวโน้มขาลง ถ้าเพื่อนๆ เล่น Channel ก็เห็น Channel ก็ตี Channel นะครับ บางคนก็ชอบเล่น Channel Trade เนาะ มันแล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆหาแนวที่เราถนัดของตัวเองนะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะ Trend Line แล้วก็ Channel นะครับ ยูบานะครับ หลังจากขึ้นมา test แนวต้านก็ลงมาที่แนวรับ ตอนนี้ก็พยายามขึ้นไป test ที่แนวต้านอีกนะครับ อันนี้ไม่ได้เทรดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่าไปเทรดนะครับ เทรดค่าเงินไทยเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ เพราะของเรายังไม่ได้ เปิดสิทธิ์ให้คนธรรมดาเนี่ยเข้าเทรดเงินบาท แต่ที่วิเคราะห์เนี่ยก็เพื่อเพื่อนๆนะครับ ย้ำอีกทีที่ มีเพื่อนๆ request มาให้ช่วยดูให้หน่อยว่า ค่าเงินบาทเราเป็นยังไง เพราะว่า เพื่อนๆทำ ธุรกิจส่งออกเนี่ยนะครับเผื่อจะได้ hedging หรือว่า ดูช่วงที่ค่าเงินเหมาะสมในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็เลยช่วยดูให้นะครับ S&P ครับ S&P ตอนนี้ หลังจากขึ้นไปทำ all time high ตอนเนี่ยนะครับ กุมภาแล้วก็ลงไป low หลุดทุก low ลงมานะครับ แล้วก็โชว์ความแข็งแกร่งนะครับ ขึ้นมา test high อีกทีละนะครับ รอบนี้ต้องมาดูกันว่า มันจะทะลุไหมนะครับ แต่เพื่อนๆลองดูpattern แท่งเทียนก็น่าจะพอได้คำตอบเนอะนะครับ ดูหางยาวๆนะครับ เทียบกับหางยาวๆด้านบนนะระยะใกล้ๆนี่เนาะ หางยาวๆอยู่ด้านไหนมากกว่า แสดงว่า มันมีแรงรับ ด้านนั้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าแนวต้านเนี่ยเดี๋ยวทะลุแน่ นะครับ ทะลุเสร็จปุ๊บ แล้วถ้าย่อลงมาก็ buy ขึ้นไปนะครับ S&P น้ำมันนะครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่บอกเพื่อนๆว่ามันขึ้นมาปิด gap แล้วเนี่ย มันโชว์ความแข็งแกร่งก็คือปิด gap แล้วก็ไม่ลงนะครับ พอไม่ลงเราเปลี่ยนเป็นมองว่ามันขึ้นแหละนะครับ เพื่อนๆก็ดูง่ายๆก็ดูหาง โทษครับ ดูหาง ขึ้นไป test ขึ้นไม่ครับขึ้นไปทะลุแนวต้านไปแล้วนะครับแล้วก็ลงมา test ที่แนวรับแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไวหน่อยนะครับก็อาจจะเข้า test ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ราคาปิดก็สวยสวยด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายที่ถ้าเข้าตรงนี้นะครับก็โดน stop loss ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ทีนี้ต้องดูว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันยังแสดงความแข็งแกร่งแบบนี้อีกไหมนะครับพฤหัสศุกร์ก็ยังปิดสวยอยู่นะครับ ถ้ามันลงมาแล้วก็มีสัญญาณสวยๆอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะ buy ขึ้นไปอีกนะครับเพราะผมมองว่าน้ำมันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นไปแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายมาปิดที่ Bitcoin เดี๋ยวไปดูใน Trading View นะครับผมเปิดรอไว้แล้วนะครับ สำหรับ Trading View นะครับผมเปิดใช้ ตัว Coinbase นะครับ แต่จริงๆก็คล้ายๆกันเพื่อนๆมันต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาหลังจากเบรกตรงนี้แนวต้านที่เรามองไว้ขึ้นไปนะครับ ย่อลงมาก็ยังไม่ถึงแนวรับด้านล่างเลยนะครับก็ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็รอให้มันลงมาพักตัวตรงบริเวณนี้นะครับหลังจากที่มันเบรกชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ ต้องมีพักกันบ้างเนาะ มีขึ้นมีลงนะครับ คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ว่ากันไปตามกราฟง่ายๆแบบนี้แหละนะครับสไตล์เรานะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังรอดูโปรแกรมเทรด cTrader เนาะที่ผมย้ายแพลตฟอร์มไปเทรดกับ cTrader แล้วเนี่ย นะครับก็สัปดาห์นี้นะครับก็น่าจะได้ชม คงแบ่งเป็นหลายๆตอนนะครับแล้วก็ผมจะเอามาเปรียบเทียบในแต่ละด้านให้ดูว่า ทำไมผมถึงย้ายไปเป็นแพลตฟอร์มนั้นนะครับมีหลายเหตุผลด้วยกันนะครับแล้วก็จริงๆมันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ตอบโจทย์กับ เขาเรียก pain point ของเทรดเดอร์เดิมๆนะครับได้เยอะมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาทยอยแนะนำเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกันนะครับเป็นกำลังใจให้กันกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่ม Trader Academy Thailand ได้นะครับที่ Facebook Group นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามมากๆเลยนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ